สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะครับระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก มีนาคม สองห้าหกแปด นี้สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรครับนะในในรอบสัปดาห์นี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่สามดวงครับนั่นได้แก่ เลขหนึ่งดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในวันที่สิบสี่เลขสี่ดาวพุธนะครับ จะเดินถอยหลังนะครับย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมในวันที่สิบหก นะเลขสองดาวจันทร์ครับจะย้ายจากราศีกรกฎนะครับเรื่อยมานะครับเข้าสู่ราศีสิงห์กันแล้วก็ไปสุดท้ายอยู่ที่ราศีตุลนะครับในวันที่สิบหก นะครับส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนถึงปลายสัปดาห์เลย นะครับ นะในเรื่องการงานของชาวราศีสิงห์นะครับใน รอบสัปดาห์นี้เนี่ยถือว่าภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นครับนะค่อยๆขยับดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆล่ะนะครับช่วงนี้จะ ถือว่ามีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานประสบความสำเร็จดีนะครับโปรเจกต์โครงการต่างๆก็มีความก้าวหน้าความคืบหน้าดี นะครับนะทำอะไรก็โอเคไปหมดเลยช่วงนี้นะเรื่องการงานนะโอเคโดดเด่นมากดีนะครับ นะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เเดินทางไกลอันมีสาเหตุมาจากการทำงานก็ได้นะครับนะ ส่วนในด้านการเงินนะครับแหมการงานดีนะแต่การเงินเนี่ยโอ้มีเกณฑ์การใช้จ่ายค่อนข้างจะมากนะมีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัว นะช่วงนี้ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเรื่องดาวการเงินของเราเนี่ยนะครับเป็นช่วงของการเดินถอยหลัง นะครับพอดาวการเงินเดินถอยหลังก็หมายความว่าเวลาเหมือนกับสิ่งที่เราคาดเอาไว้ในเรื่องที่เกี่ยวกับเงินทองทองผลประโยชน์รายได้มันจะมีเหตุผิดพลาดคลาดเคลื่อนเลื่อนออกไป นะใครที่มาตกลงสัญญิงสัญญาอะไรกับเราไว้ในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการเงิน นะครับ รายได้ทรัพย์สินผลประโยชน์นะครับ อาจจะไม่ได้เป็นไปตามนั้น นะครับ อาจจะต้องเลื่อนออกไปหรือมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับก็ต้องตรวจสอบดูแลกันให้ดีครับนะต้องระมัดระวังนะ ต้องเจรจากันให้ดีครับ นะ แล้วก็มักจะมีปัญหานะในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของพวก ภาระอะไรต่างๆด้วยนะเออภาระค่าใช้จ่ายนะครับใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพของคนในครอบครัวก็ได้ นะครับ ส่วน ในเรื่องของ ความรักนะครับความรักเนี่ย ชาวราศีสิงห์ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับความรักเนี่ยยังทรงๆอยู่เนาะอ่ายังทรงๆนะครับ นะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันนะครับต่างฝ่ายต่างทำงานก็ได้นะครับนะอาจจะมีโลกส่วนตัวสูงก็ได้ครับนะแต่อย่างไรก็ตามในช่วงปลายๆสัปดาห์เนี่ยชาวราศีสิงห์กับคู่ครองก็มีเกณฑ์ที่จะเอ่อไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นนะครับอาจจะไป งานไหนร่วมกันมากขึ้นมีกิจกรรมที่ต้องทำร่วมกันมากขึ้นนะครับหรือไปเที่ยวด้วยกันก็ได้นะเป็นลักษณะนั้นก็ได้ครับ ส่วนคนโสดนะครับคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะครับคนถูกใจที่ว่านี้นะครับมักพบเจอกันจากการทำงานครับนะหรือพบเจอกันจากพวกโซเชียลนะนะครับทางด้านอินเทอร์เน็ตออนไลน์นะพวกแอปพลิเคชันต่างๆนะครับถ้ายังไงก็ต้องระมัดระวังนะช่วงนี้มิจฉาชีพนะจะแฝงตัวมานะครับกับสำหรับคนที่ ใช้พวกแอปพวกออนไลน์นะครับโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวัง นะครับ นะ ส่วน ประเด็นอื่นๆนะเรื่องของสุขภาพก็ต้องระมัดระวังนะครับผมลืมเตือนเรื่องของสุขภาพนะสุขภาพก็ต้องระมัดระวังนะครับมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บป่วยกระทันหันได้ นะครับนะก็ต้องระมัดระวังครับเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวเกี่ยวอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องกระดูกเส้นเอ็นเส้นประสาทกล้ามเนื้ออันนี้ที่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตานะครับของชาวราศีสิงห์ในรอบสัปดาห์นี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ